อันนี้ข้อแรกนะปัจจัยที่ทำให้มีปัญญาคือ กัลยาณมิตร ข้อที่ 2ก็ภิกษุนั้นย่อมอาศัยครูหรือสพรหมจารีผู้ตั้งอยู่ในฐานะแห่งครูรูปใดรูปหนึ่งเธอเข้าไปตั้งไว้ซึ่งหิริโอตปะความรักและความเคารพอย่างแรงกล้าในท่านเหล่านั้นแล้ว ย่อมเข้าไปหาท่านเสมอเสมอคืออาศัยท่านเคารพท่านนับถือท่าน ก็เข้าไปหาท่านบ่อยๆนะไปสอบถามท่านว่า ท่านผู้เจริญข้อนี้อย่างไรเนื้อความของข้อนี้เป็นอย่างไร ก็ไปถามว่าพระพุทธพจน์นี้เป็นยังไงนะความหมายของพระพุทธพจน์นี้เป็นอย่างไรท่านเหล่านั้นก็จะเปิดเผยในสิ่งที่ยังไม่เปิดเผยกระทำให้ง่ายซึ่งสิ่งที่ยังไม่ได้กระทำให้ง่ายบรรเทาความสงสัยในธรรมะเป็นที่ตั้งแห่งความสงสัยหลายอย่างแก่เธอ แล้วก็ให้ไปสอบถามที่อื่นจะบอกด้วยนะว่าสอบถามก็ไม่ใช่ว่าสอบถามพร่ำเพรื่อไม่รู้การไม่รู้เวลาว่างั้น ท่านบอกว่าให้รู้ว่าตอนนั้นอ่ะท่านนั่งอยู่หรือท่านอยู่ในฐานะพร้อมที่จะตอบปัญหาเราได้แล้วในระหว่างที่ท่านยินดีที่จะตอบปัญหาไม่ใช่ไปถามพร่ำเพรื่อเนี่ยนะเรียกว่าไม่รู้เวลานะนึกอยากถามเมื่อไหร่ก็ถามเมื่อนั้นอ่ะไม่ใช่นะ ในสูตรอื่นเนี่ยพระองค์บอกเวลาด้วยว่าไอการเข้าอาศัยกัลยาณมิตรต้องรู้เวลาว่าเวลาไหนควรสอบถามเป็นต้นแต่ตรงนี้จับเอาแต่สาระสำคัญว่าเมื่ออาศัยกัลยาณมิตรก็สอบถามเมื่อสอบถามท่านก็จะเปิดเผย วันนี้เป็นเหตุข้อที่ 2เป็นปัจจัยที่ 2เป็นไปเพื่อความได้ปัญญาอันเป็นเบื้องต้นแห่งพรหมจรรย์ที่ยังไม่ได้เพื่อความมียิ่งยิ่งขึ้นไปเพื่อความเจริญเพื่อความบริบูรณ์แห่งปัญญาที่ได้แล้วการสอบถามนั่นเอง ข้อ 1ข้อ 2เนี่ยโดยสรุปก็คือปัจจัยภายนอกแห่งการได้ปัญญา ปกติแล้วปัจจัยของสัมมาทิฏฐิมีอยู่2อย่างด้วยกันข้อแรก ปรโตโคสะข้อที่2ก็โยนิโสมนสิการข้อ1ข้อ2เนี่ย คือปรโตโคสะ ตั้งแต่ข้อ3ถึงข้อ8อีก6ข้อนี้เป็นธรรมะประเภท โยนิโสมนสิการแสดงว่าผู้อื่นจะช่วยเราได้แค่ถ้าตรงนี้นะ8ข้อ คนอื่นช่วยเราได้แค่2ข้อ อีก6ข้อที่เหลือ อัตหิอัตโนนาโถโกสินาโถปโรสิยานะ ตนแลเป็นที่พึ่งของตนคุณนิลาวันนะ ตนแลเป็นที่พึ่งของตนนะ แต่คุณนิลาวันมีบุญมากพระไตรปิฎกที่บ้านก็มีเป็นตู้อยู่แล้ว ปัญหาสำคัญว่าจะ กรุณาตัวเองมากหรือเปล่าเท่านั้นเอง
ตอนนี้เอาดอกไม้หอม
เอาบูชาพระไตรปิฎกโอ้สาธุสาธุ ดี
ต้องตั้งจิตไว้ก่อนแล้วก็ค่อยกลับไปหาบุญน้อย
ดี นี่ใครไม่ได้อ่านนะเอาพระไตรปิฎกตั้งแล้วหาดอกไม้บูชาแบบคุณวิลาวันเนี่ย จริงๆมาโมทนาด้วย เป็นเรื่องจริงเขาบอกว่ามีอยู่บางแห่งอธิบายว่าถ้าหากว่าหาอะไรเคารพบูชาไม่ได้ ให้เขียนปฏิจจสมุปบาททั้งอนุโลมปฏิโลมแล้วตั้งเป็นเจดีย์แล้วบูชาเหอะนั่นแหละเป็นธรรมบูชา เพราะฉะนั้นนี่ไม่เอาปฏิจจะอย่างเดียวเอาทั้งพระไตรปิฎกบูชานะจะได้บุญขนาดไหนค่อยๆระลึกนะเอ๊ะเล่มที่หนึ่งสอนว่ายังไงด้วยนะคุณวิลาวันจะได้ประโยชน์ลึกซึ้งตรงนั้นด้วย เล่มที่สองว่ายังไงบ้างเล่มที่สามว่ายังไง นะถ้าสุตตรสูตรเล่มที่16นี่ว่ายังไงบ้างธรรมะหมวดหนึ่งหมวดสองก็บูชาอย่างเงี้ยไปเรื่อย แล้วโยมอ่านไม่ได้เลย แล้วสำคัญนะธรรมะหลายๆเรื่องนี่อยู่ในนั้นแหละ ธรรมะที่น่าสนใจหลายๆเรื่องอยู่ในพระวินัยทีนี้เราก็ควรที่จะอ่านพระวินัยบ้างเราจะได้รู้ว่าเอ๊ะจะได้ปฏิบัติยังไงกับท่านถูกไม่อย่างนั้นเราก็ไปบางทีอ่ะ เราก็จะบอกเอ๊ะทำไมพระอันนั้นก็ทำไม่ได้ฉันเองก็น่าจะฉันได้ต้องยกยื่นให้อีกอย่างเงี้ย ใช่ไหม ทำไมพระขี้เกียจจังโอ้หญ้ารกมันน่าจะได้หญ้าบ้างไหม เพราะฉะนั้นเราก็จะไปตำหนิท่านในส่วนที่ไม่ควรตำหนิเนี่ยนะแล้วก็บุญประเภทไวยาวัจมัยบุญประเภทในการช่วยเหลือขวนขวายเป็นต้นเราก็จักหมดไปเนี่ยนะก็ควรที่จะศึกษาบ้าง นะไม่ศึกษาแล้วก็ดีไม่ดีโยมนั่นแหละเป็นคนส่งเสริมให้พระเนี่ยผิดนะพระท่านบอกไม่เอามันผิดไม่เป็นไรท่านยุคนี้สมัยนี้ดีไม่ดีนั่นนะสอนท่านอีก